สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Roykaew จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ Zucata Cafe นะคะ อยู่ที่บางปะอินจังหวัดอยุธยาค่ะ เดินทางแป๊บเดียวนะคะ ถึงเลย เข้าฟรีด้วยนะ อาหารสัตว์อะก็กำละยี่สิบบาทเอง ตัวที่ Roykaew กำลังให้อยู่นะคะ เป็นกวาง แต่ตัวเขาใหญ่ๆน่าจะเป็นจ่าฝูงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลา Roykaew ก็จะให้เป็นกล้วย แล้วก็ลาไปก่อนไม่ใช่ค่ะ ลาที่เนี่ยน่ารักน่ารัก ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแพะนะคะ Roykaew ก็ให้กวางตุ้งแพะไป แพะที่เนี้ยก็น่ากอดขนนุ่มมาก อันนี้ก็จะเป็นฟลามิงโก้ตัวสีขาว Roykaew อะเห็นแต่ตัวสีชมพู อันต่อไปนะคะ Roykaew ก็จะให้เป็นอาหารปลาคาร์ฟที่นี่ก็มีปลานิลด้วยนะคะ Roykaew ก็นั่งบนสะพานให้ชิวๆ อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายนะคะ กระต่ายเคี้ยวจุ๊บจับจุ๊บจับน่ารักมากเลยค่ะ น่ากอด ตัวต่อไปก็จะเป็นเต่า เต่าที่นี่กินกล้วยด้วยนะคะ กินมุมมามากเลยอะ่ะ อันนี้ก็จะให้กวางตุ้งกับเต่าตัวใหญ่นะคะ เต่าตัวใหญ่นี่แบบตัวใหญ่มากอะ่ะ น่าจะนั่งพาไปเที่ยวได้เลย อันนี้ก็จะเป็นยีราฟนะคะ น่ากอดนายแก้วก็กอดไปแล้วนี่นะคะ ยีราฟที่เนี่ยน่ารักมากตัวเตี้ยปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก ถ้าใครมีเวลาว่างนะคะ ก็ให้พ่อแม่พามาเที่ยวได้นะคะ ที่นี่น่าเที่ยวมากเลยสัตว์ทุกตัวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย